ตอนนี้ก็จะมีโค บ้านนี้เขาก็จะเลี้ยงโค อยู่เป็นส่วนใหญ่ เป็นส่วนมาก แม้ว่าจะมีรถ ทำนาหว่าน แต่ก็ ยังต้องเลี้ยง โค เลี้ยงกระบือเนื่องจากว่ามีพื้นที่ ว่างจากการเก็บเกี่ยว ปักดำ ทุ่งกุลาในเขตทุ่งกุลานี่จะมีพื้นที่มากเหมาะสำหรับแก่การเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงโคหรือกระบือ ส่วนฟางข้าวหลังจากเสร็จแล้วก็อัดเป็นฟ่อน เก็บไว้หน้าฤดูหน้าฝนน้ำหลาก ก็จะเก็บฟางข้าวอัดไว้ ตามยุ้งตามฉาง มาบ้านนี้เป็นบ้านดงข้างใหญ่ ตำบลดงข้างใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ดูโคเป็นร้อย แต่ที่ขังอยู่ในนี้ก็ประมาณ50 ตัวได้ เลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติ ดูโค จาก ญาติโยมได้ ขนขวายในการ บริจาค ทานบริจาคทรัพย์
เจริญมั่งเจริญมีเจริญโชคเจริญชัยจงบังเกิดมีกับสาธุชนพี่น้องคนใจดีพุทธไมตรีคนใจบุญทุกท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพครับเดี๋ยวที่ท่านได้ยินได้ฟังในขณะนี้ขอเชิญร่วมงานปริวาสกรรมประพฤติปฏิบัติธรรมบวช
กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ วัด ป่าโนนเมืองเก่า บ้านดอกรักน้อยตำบลกำแพงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ในส่วนที่ได้ออกจาริก บิณฑบาต ตัดเตรียมอาหาร